สวัสดีค่ะ ใช้ดูอะไร ได้ตัวอะไร มันทั้งแง่แต่มันไม่ตายนะ เห็นแล้ว มันหายใจมันตกใจหรือเปล่า ดุมั้งเนี่ย เพื่อนๆ ซีมันก็เด็กๆ เลยเอาเนี่ย เอาไอ้ผักกาดมาให้มันนะ เอ้า ทำไมเงียบไปไม่รู้ อ๋อ ไอ้นี่ติดมา ตอนแรกมันดีๆ เลยนะ พอมันตกใจเรา มันกลัวเราหรือเปล่า อย่ากลัว อย่ากลัว บอกเดี๋ยวจะเอาไปปล่อย แต่ให้มันกินอาหารนะ เอาผักกาดมาให้มันนะ เพื่อนซีดูนะ ดู <laughs> จะตายแล้วเธอ ฉันไม่ฆ่าเธอหรอก จะเอาเธอไปปล่อย มันตกใจ มันช็อกหรือเปล่า มันเห็นเราอะ มันสัก นี่เพื่อนซี ตัวที่ว่ากินต้นผักกาดต้น หมดเลยทุกอย่างเลย ไม่เหลือไปเลย นี่แหละมัน <laughs> มันนอนเอ้งแม้งเลยเนี่ย แต่มันตกใจแล้วมันสั่นกัน มันช็อก มันเห็นเราอะ เห็นมนุษย์เนาะ มันคงกลัวเนาะ <coughs> ตื่น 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 หายใจนะเพื่อนฟรี มันหายใจนะ กินอาหารแล้ว เอาผักกาดให้มัน อาหาร เอา มันติดที่บ้านนะเพื่อนฟรี มันติดอยู่ ว่าเสียงเงียบไป โอ้ย